สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Angela นะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำให้คุณลูกค้าอีกแล้ว ตัวนี้นะคะลูกคุณลูกค้าขาเป็นกลูต้าวิตามิน E นะคะ เป็นกลูต้าวิตามิน E นะคะสำหรับคนที่ต้องการความขาวและผิวเนียนนุ่มนะคะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์คุณลูกค้าได้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สำหรับตัวนี้นะคะ เนื้อครีมนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ กลิ่นจะแบบ คุณลูกค้าขาจะบอกว่าไม่ต้องใช้น้ำหอมกันเลยทีเดียวนะคะ ทานะคะ แบบ กลิ่นแบบโอ้ยหอม หอมมาก หอมจริงๆค่ะคุณลูกค้าขา กลิ่นแบบหอมแบบไม่ต้องใช้น้ำหอม ไม่ต้องใช้น้ำหอมกันเลยนะคะสำหรับเนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อครีมนะคะ มันจะเบาบางมากนะคะ แล้วก็มันจะ ซึมเข้าผิวเราได้เร็วมาก ทาตัวนี้นะคะ คือเช้ากลางวันเย็นแล้วแต่เราจะทาทาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ยิ่งทามากผิวเราก็จะยิ่งขาวนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะมันจะให้ความชุ่มชื่นกับผิวเราด้วยนะคะสำหรับ Angela ตัวนี้นะคะก็คือเป็นกลูต้าวิตามิน E นะคะ วันนี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ทางเรานะคะมาจัดรายการนะคะโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะกระปุกละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบบาท จากราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้เรามาจัดรายการอยู่ที่เพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท โทรมา หนึ่งร้อย สายแรกเราแถมสบู่หน้าใสนะคะให้สามก้อนนะคะ สบู่หน้าใสนะให้สามก้อนนะคะสำหรับร้อยสายแรกนะคะ เราแถมสบู่หน้าใสให้สามก้อนนะคะ ตัวกลูต้าวิตามิน E นะคะ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางเพิ่มอีก แปดสิบ บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งร้อย สายท่านแรกนะคะ แถมสบู่หน้าใสให้อีก สาม ก้อนนะคะ ในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าทัก inbox ได้นะคะใน ใน Facebook นะคะ ใน Facebook ของ Angela นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ใน Facebook Angela นะคะ อย่าลืมนะคะ กูต้าวิตามิน E ใครอยากขาวนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบนะคะ ในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท จากราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมสบู่หน้าใสให้อีก สาม ก้อน เร็วเร็วด่วนเลยนะคะ เพราะว่าให้แค่ หนึ่งร้อย สายท่านแรก นี่เท่าไหร่นะคะ อ๋อ มาเมื่อกี้บอกว่าให้ให้หนึ่งร้อย สายตัวนี้มา หกสิบ สายแล้ว เอางี้นะคะ คงไม่พอเพิ่มให้อีก ห้าสิบ สายท่านนะคะ เพิ่มให้จาก หนึ่งร้อย สายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สายนะคะ รีบโทรมาเลยนะคะ รีบโทรมาด่วนนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของเราของใช้ของดีแน่นอนนะคะ กูต้าวิตามิน E แถมสบู่หน้าใสอีก สาม ก้อนนะคะ เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ สาย ตอนนี้มาไปแล้ว หกสิบ สายนะคะเหลืออีกไม่กี่สายแล้ว รีบโทรมาด่วนเลยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้แน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะทัก Facebook มานะคะ อย่าลืมนะคะทัก Facebook มาด้วยนะคะ Facebook Angela นะคะ ตัวนี้นะคะ แถมสบู่สามก้อนนะคะ แถมสบู่สามก้อนนะคะ ราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางบวกอีกแปดสิบบาทสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆในไลฟ์หน้ากันอีกสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะเหลืออีกไม่กี่สายนะคะ รีบโทรมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ